น้อยโพด
สวัสดีครับผม ครับตอนนี้กำลังเห็น กับข้าวแลง กินอยู่นะครับผม อันนี้กลมกับสืบพัดคะน้านะครับผม ไอ้นึง
พัฒนาใส่ปลาโลมามาจาก ประเทศแอฟริกาใต้ครับ
<laughs> พัดคะน้าใส่ปลาโลมา โอ้
กับถุงหน้า
ใส่ละ
สวัสดีครับ
ของไอ้จอนนี่
ใส่ละตอนปลาโลมากูกันเมื่อไหร่ใส่ละ
เออบอลบอลตามาก
เออมาเบิ่งมาเบิ่ง
นี่ครับ
อันนี้นี่เอาพี่หนึ่งพี่หนึ่ง
เออเบิ่งบ่เรียนได้นี่
ครับผม
มาจากใช่กว่าใคร
มาจากมหาชัย
มาจากมหาชัยคุย
เว้ย
งานว่าล่ะ
ปอดมาแล้วครับผมเดี๋ยว
ปลายังไง
ปลาโลมาปลาโลมา
ปาลงมา
เออ
หาบอกแล้วจอบหาหม่องติดคุกตัวนี้
ปลาเข้มผัง
ปลาเค็มครับ อันนี้ปลาเค็มครับมื้อนี้คือว่า อ้ายเพิ่นบ่ ค่อยสำบาย บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าสิต้มข้าวต้มสู่กินครับมื้อนี้ฝีมืออ้ายล้วนๆครับผม เออ
พื้นแบนพื้นกลม
นี่ครับ
อืม
นี่มึงมึงพอขั้วนะครับซุ้ม
ผมเป็นผู้หั่นผักครับ
มึงพอขั้วนะครับผม
โอ้ยมันสิแซ่บน้ำผู้หั่นผักนี่แหละครับ
สวัสดีครับผม
อ่า
ขั้นพักกันจะแซ่บแล้วนะครับผม
หันแล้ว เห็ดกะเพรา ก็ใส่ได้อยู่ลองกินไม่ได้ก็ต้องกินด้วยครับมือ มือใหม่มือใหม่
โอ้ย
ไม่ครับ
นี่ตายย่ำนี่แหละครับ
ติดตามกรมกับแบนครับผู้อยู่ค้นแก่งบ้านอาศัยอีกน้ำด้วยครับ
ครับผม
นี่มา
ติดตามแล้ว
มึงมาเบิ่งกูถอดไข่
นี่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 
กำลังใจ
เบิ่งครับทอดไข่ครับ
ที่ไอ้ไอ้แล้วให้เขาให้กินน้ำเลย
นี่ครับเจ็บป่วยวันไหนเราก็มาเห็ดกับเขาให้น้องให้นุ่งกินนะครับไอ้ตัวนี้ครับผม
สวยดีครับสวยดี
หมายหมายถึงผู้ใดครับสวยลี
เย็บไข่ปะเด้ก็ยังมาทอดไข่สุดน้องสุดหงกินอยู่คือเก่าไหมครับแม่ สวยดีครับสวยดี
ฝากดาวฝากคอมเมนต์ดาวหนึ่งซอยผมด้วยนะครับสวยดีผมฝาก
อันนี้ท่าน
ถอดไข่เตาถ่านมันน่ากินเลยครับ
เอาละท้ายไปหมองเงินน้ำแน่
ฝากด้าบางนึงนี่เลยครับ ขันเห็นบางทีออกกล้องด้าเลยนะครับ
ดามอย่างเดียวเลย
ด้าอย่างเดียวเลย
สวัสดีครับโอ้ยเสียดายหลายเถื่อนเห็นมากระไรครับอืม
ลูกมี
ผมก็เออลูกมีพ่อมีแม่อยู่ดิเห็นมากระไรโอ้พ่อแม่พ่อแม่ตายหมดแล้วลืมเข้าเออจากที่แม่มันเถาะ
ด่ามันด่ามันด่ามัน
หันหนี
กันบางนึงท้ายหนาบางนึงท้ายหนาบางนึงหลายๆบอกบอกว่าบูจักกาลเทศะบอกว่าจักฝ่ายฟังฝนด่าท้ายหนาด้วย ไอ้บางทีไปโพอยู่ช่องไหนด่าซ้ำด่า มันบ่จักควม เอาจานมาเลย
ครับเนี่ยก็เป็นบรรยากาศหลังจากมื้อนี้ก็เลี้ยงไก่เลี้ยงหยังแล้วเนาะผมมาเฮ็ดกับข้าวด้วยกิน
จานไข่เค็มมา
ครับไอ้เจ้านี่ก็มาเฮ็ดซอยน้ำ
ครับผม อืมครับ
บางว่าสิตำ เมนูหยังล่ะผัดปลาโลมาจากมหาชัย
ผัดปลาแล้ว
แซ่บอีหลีครับแซ่บอีหลีแต่ว่าผมบ่ได้ชิมเลยครับ
แน่นอนว่า
โอ้
แซ่บอีหลี
ครับฝากพี่ฝากน้องน้ำเด้อครับผมเป็นกำลังใจบุกผมน้ำ
ครับผม
ไก่เลี้ยงเดี๋ยวจะมีไก่ออกตีเรือจะมีช่องทางโปรโมทเลยครับผม
อันนี้เฮาดิม่อนทอดบ่
แต่ว่าแต่
มันมาเอานี่มาดิเอ้ยไอ้เอา
แต่ว่าเดี๋ยวมาเมืองมาเมืองไกลอุบลเลยครับโอ้ที่เด็ดอีหลีครับผมสุดยอดสุดยอด
เอา น้ำมัน
นะฮะ
พม่าไอ้จอนนี่เนี่ยแน่นอนครับ
มีทางไล่เหรอมันบ่
ใส่แอดนั่นน่ะ J O N N I E ศูนย์ศูนย์เจ็ด
เอาเบิ่งแตะขวดน้ำมันรถครับนี่ขวดน้ำมันนี่ครับนี่
โอ้ย
เบิ่งแตะขวดน้ำมันรถครับ
ใส่จังบาทเนี่ยนะคุยเบา
เดี๋ยวไอ้ไอ้จอนนี่ให้ให้ไอ้จอนนี่ฝากไล่คนนี้
พากู เฮ้ยโอ้ ข้าแต่เบาขันได้เห็นโอ้คุณสาดไปนี่ทั่วผ่าน แล้วแนวมาตรงสวยมาก เบิ่งว่าเบิ่งว่ามันเห็นเบิ่ง บ่ได้เรื่องในเล่ายังได้มันบักนี่ สวยดี
สวยดี สวยสวย
ม่วนได้เพิ่นคันได้ตรงนั้นคันได้เว้าแล้วม่วนจากยัง ฝากขายแม่มเนี่ยนะวะ เออลงลงเลย ขึ้นความชันได้เด้อเอ่อกรม
ครับ
ว่า
ฝากได้
เออฝากได้ ลูกพี่ฝากว่าบอกว่าฝากได้แล้ว
สวยดีครับผมสวยอีหลี
แบบไหม
ออกอีกออกอีก อีกไว้
ไอ้เทียดยังนี่
กุยพัดคะน้าน้ำมันปลาเค็ม
จักเดียวเนาะ
เอาเอาพริกมาดิพริกพริกไอ้บางหันที่ใส่ล่ะ
จักว่าสิพัดขนาด
นี่นี่ครับ
เอามาเทลง
เอามาแอดเอาไหม
เบาๆเลย
เดี๋ยวเราหาน้ำขวดกลมสั่ง
กินข้าวแห้งร่วมกันครับ ในน้องนุ่งมาอยู่น้ำกลมเบียน มันกับจักเบียกจักได้เบียกในงานดีขึ้นยังนี่ตัวครับ
ใส่
บริเรื่องได้บึกนึง เว้าได้ เอาปลาเค็มมาใส่ดิ ปลาเค็มอยู่ไหน
นี่ปลาโลมาไอ้
เออ
ทอดปลาโลมา
ทาน
ทอดปลาโลมานะครับเด้อทอดปลาโลมา
จาก จากมหาชัย
บ่สิเข้าบอกเข้าบอกว่าได้หรอก หอมแท้ หอมกระเทียม
เกี่ยว เกี่ยวมันเข้ากัน
สิถามเบิ่งนะครับว่าวันนี้มันสิอร่อยสุดๆเลยนะครับนะ เพราะว่ามื้อนี้หัวหน่อยใหญ่เพิ่นเป็นผู้จัดการเองครับมื้อนี้ แซ่บคักครับ ต้มเข่าครับ เอาเกี๊ยวมาใส่ต้มเข่าอีกเนี่ย หน่อยๆเข้มๆเพิ่นว่า
จัง แซ่บ
ขีบทานออกอะไรนะสองก่อน เอาอีกนะวันนี้
โอ้คิดไม่ได้กินเหล้าไป
เอาไอ้สาธิตไปห้างเลยครับไอ้สาธิตไหม
น็อก
เรียบร้อยแล้ว
แล้วน็อกแต่กังเว้นแล้ว
อ๋อ
ยวดอย่างเดียวเรา
อย่างเดียว
โอ้มันนี่ดี
มวนเลย
นอนเรียบร้อยแล้ว
โอ้แสดงว่าถ้าไอ้ไปนี่ ยาวเลยบ่
งาน
เอาผักลงไงนะ
ขนาดนั้น
ขนาด โอ้
เข้ามา
อ่าเอาคนที่กลมแบน
งานคน
คนใหม่
ใช้น้ำคนคงแล้วมั้ง
น้ำไม่ได้น้ำ
ผมน้ำน้ำผมไปแล้ว
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
โอ้
เท่ไรอ่าพ่อเอาคน
มาทาน หน่อยแซ่บหน่อยแซ่บหน่อยแซ่บหน่อยเดี๋ยว
อืม ทีเด็ดทีเด็ด บรรยากาศยามแรงๆครับ แก๊สลงมาหรอวะ ฮะ
มันต้องเห็นแล้วเลยครับ
ลงมาเทนึงแล้ว เพราะว่าเราเอาของมาให้อยู่
อันนี้
เตียที่ในห้องเลย
หมูไปหั่นอยู่บ่นึง
นั่นครับ
คือบ่ไปหั่น
ที่พัดขนาด
แต่คือบ่เฮ็ดว่ะ ยืนเบิ่งโหเสียงสิได้กิน นี่ครับ บรรยากาศยามแรงๆ ผมไปแนะนำช่องนี้แนะนำบรรยากาศดิ
ครับผม
ช่องมึงไว้หมดเลย
ครับผม
ไอ้กูบอกแค่
มือใหม่นะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในวันแรกนะครับผม นะครับหลังจาก
อาจารย์มันเนี่ย
เสร็จงานเสร็จยังแล้วนะครับผมกลับมาเห็ดกะเพรา กันนะครับผม วันนี้ไอ้จอนนี่เราไม่ค่อยสำบายปานใดครับผมแต่เราก็ยังมีความน่ารักครับซื้อของ อ่าซื้อกะเพราซื้ออาหารกับมาฝากน้องๆคือเก่านะครับผม มื้อนี้เราก็ได้อ่าผัดฉ่ามาครับผมแล้วว่าร้านนี้แซ่บอีหลีเราก็ซื้อมาให้น้องๆนะครับครับผมยังได้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม
ใช่ละ พัดอ่า
มาเบิ้งนี่
อันนี้ผมผมหมดเลย
พัดเรียบร้อยแล้ว ฝีมือไอ้จอนนี่อยู่ข้างในเห็นชัดว่าเห็นชัดว่า
ทีเด็ดครับทีเด็ด
แซ่บเลยนะครับพี่น้องพัดปลาโลมาจากมหาชัย มาทาน
มาจานนี่เลยครับผม
โอเคฮะเอามาผมกำลังสิไปให้อนุญาตหั่นหมูต่อยไอ้ายเรากินก้อนบ่ไอ้ายเรา
ครับผม
สบายเนาะ เอาไปนี่แหละกินพร้อมกัน
นี่ผมกับคน
แต่ละพัดไอ้พัดชาที่ไอ้ซื้อมาให้เอาไว้กินกันที่ไหน อ๋อนี่เด้อ นี่ ซื้อพัดชามาฝากน้องนุ่งอย่างดีเลย ของดีให้น้องนุ่งกินส่วนไอ้กิน ผัด ฝีมือเจ้าของ พอคันเฮ็ดผู้อื่นกินเขากินน้ำบ่ได้
ครับผมว่า นี่หั่น นี่ทุกเราไปก็ดีใจ หั่นหมูต่อครับผม เข้าดีพัฒนา เพื่อ ให้เสร็จ ขอกำนัน ยำมือแรงกับ
มึงเขาอีนะ
จวดจังทีเลยครับผม
เอาเทใส่ถ้วยเลยเนาะเฮ้ย
ไม่นี่กับมีความครับผมครับผม
เทใส่ถ้วยเลย
กำลังหั่น ยับเข้ามาเลย
ถือถ้วยไปเลย
กำลังจะหั่นหมู
มาเอาเก้าอี้มาเลย
ปัด
โอ้ใครจะมาเป็นแซ่บเลย
ขออนุญาตฝากติดตามช่องกลมกับแบรนด์ด้วยครับคอยของไอ้จอนนี่มิวสิก แต่ยังเป็นมือใหม่อยู่ครับปรับตัวต้องหยิบปรับตัวเลยได้ว่าก็เลี้ยงไก่เลี้ยงหยังกันเขามาชมเลยด้วยครับผมอยู่ถุงหน้าแล้วก็ไม่ อยู่แลนด์มาร์กนะครับอยู่หลังแลนด์มาร์ก
นั่งรอเธอที่อยู่ทงนา
มามั่งดีหั่นไม่ได้กินง่ายบ่ ทั้งโดนเลย
คือว่าครับ
เออ
หมู่บ้านหลับเป็ดแสบไหมครับผมมื้อนี้บ่รู้ว่านี่สิแสบเลยครับผม
เดี๋ยวรอรอชิมครับ
เดี๋ยว รอชิมแล้วก็รอให้ไอ้จอห์นนี่นะครับผมการันตีให้นะครับว่าแสบว่าว่าแสบนะครับผม
ไส้กรอกเขาย่างเอาบ่หรือทอด ย่างอยู่
ทอดเลยครับ
ย่างย่าง
เอาเอาเอากระทะ
แบ่ง ย่างบ้าง
อืมย่างเอา
ขึ้นเลย ตั้งกระทะเอาเอา
อันนี้ข้าวต้มนะครับผมข้าวต้มวิลีครับผมเออต้มให้ไอ้จอห์นนี่นะครับผมเราบ่ค่อยสำบายนะครับ
มาเด้อครับกินข้าวแลงนำกัน น้องเอาซอนไหมนะ
แม่เลยเจ๊ไฟ มันจะแซ่บอยู่ดิ
บอกว่าไอ้บอกขอบคุณหลายๆกินเลยพวกตัวผ้าเฮ็ดกินเลย กินข้าวแลงน้ำผมครับมื้อนี้บ่เป็นตะยูเป็นมึนๆหัว เลยไป อบสมุนไพรหัวแต่แล้วก็เลยคือจะสดข้าวต้มมันฮ้อน เลยให้หนึ่งไปซื้อไข่ กับ ผักกาดดองกับปลาเค็มมา มาผัดกินครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับเด้อฝากช่องน้อยๆของกลมกับแบนไว้นำแน่เด้อครับน้องนุ่ง น้องนุ่งและทีมงาน ครับ ฝากกดติดตามฝากกด subscribe บรรยากาศหลังบ้านม่วนๆมันสิ ช่องกลมแบนกับสิท้ายบรรยากาศอยู่หลังฟาร์มนี่แหละม่วนๆจวดๆเพราะให้พี่น้องเขาได้ เบิ่งเบิ่งแย่ง นะครับ ดูใจของมัน
เป็นไงนอกมือผม
แต่ว่าคันเจ้าห้องหนึ่งกับมึนๆก็โมเลยครับเด้อ บ่มีช่องไหนหรอกครับ
ฟังเห็ดน่ากิน
นะครับผม มาตำบักพริกซอยนะครับผมผู้ใดอยู่ไกลมาตำบักพริกซอยนะเด้อ
เออ ขออนุญาตดูนะ สิบนาทีแล้ว น้ำ
มัน มันใช่ปะ
เดี๋ยวนะ เฮ็ดอันก่อน
หืม
ผู้ใดอยากไอ้ ซึมนะครับอาหารฝีมือคนละเอียดนะครับผม มาหลังร้านได้เลยนะครับผม
เราเฮ็ดให้กินแซ่บๆครับ
ครับผมเดินมาด้านหลังเลยนะครับมาเที่ยวหาจอนี่ก็แวะมาทักทายกันได้นะครับผม ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้ำนะครับ โอ้บอกพริกแหลกครับผม
เจ้าที่เราเยี่ยม
สิบสามนะครับ
ล้างไหม
เอาฝากปิดช่อง
บ่ผ่าน
อ้าวปิดช่องไง
ล้างเอาไปล้าง
โอเคครับผม
ล้างเลย
เดี๋ยวก็ นะครับมื้อนี้ก็นี่ครับเป็นเป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับผมจังได้กะฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กรมให้แบรนด์นะครับมีคนคอมเมนต์มาหลายครับผมว่าให้ลดหุ่นอีกน้อยในวันวันที่พอดีอยู่ครับผมเดี๋ยวก็ดีพยายามลดให้นะครับผมโอเคครับผมจังได้กะฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กรมกับแบรนด์นะครับผม อาจจะมีผลงานเพลงดีๆต่อไปกะว่าแน่ขึ้นกันนะครับผมกะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับผมครับ
เอาหัวมาไปใส่คิม